วันนี้ Sound Cool Channel นะครับมีสามเทคนิคที่จะเยียวยาจิตใจเมื่อคุณโดนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดโดนโกงนั่นเองนะฮะ สิ่งที่จะทำให้หม่นหมองประคองอารมณ์ที่สุดก็คือการโดนเพื่อนสนิทโกงตังค์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้เส้นเลือด ในสมองตีบทีเดียวเลย ต้องบอกก่อนเลยคือเสียตังค์ไม่เท่าไหร่เสียอารมณ์นี้เป็นเรื่องหลัก ทีนี้เรามาดูเทคนิควิธีการที่จะทำใจ กับปัญหานี้กันครับ อันดับแรกเลยอ่ะต้องมองดูที่ตัวเราก่อนกลับมามองตัวเองคือแบบ เฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะ เรามีจุดไหนบ้างที่เราพลาดไปบ้างประมาณนี้ถ้าเราเกิดมองอย่างละเอียดถี่ถ้วนเอาเชี่ย เราไม่ได้พลาดนี่หว่า เพื่อนมันตั้งใจจะโกง คืออันดับแรกเลยคือทำใจก่อนเพราะความผิดไม่ใช่ของเราเว้ยมันเป็นของเพื่อน อย่างน้อยเราก็แบบสกัดกั้นอารมณ์และความรู้สึกได้พอสมควร สองพยายามมองหาข้อดีจากการกระทำครั้งนั้นๆอันดับแรกให้มองไปเลยว่าแบบเฮ้ยมันโกงอันเนี้ยดีกว่าแม่งไปโกงอีกทีแบบตอนแก่ตอนเฒ่าและที่สำคัญก็คือ เอ่อ เพื่อนชั่วๆก็เหมือนกับเนื้อละลายก็ตัดทิ้งไปบ้างก็ดีเหมือนกันชีวิตจะได้เจริญขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องเปลืองเวลาชีวิตของเราไปอยู่กับคนที่แบบไม่ได้รักเราจริงฉะนั้นนี่คือเป็นข้อดีที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วว่าเราสามารถคัดกรองคนที่ไม่รักเราจริงออกจากชีวิตได้ สามถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ ช่างแม่งไปเลยนะครับ คือ ปล่อยมันไปอ่ะจะร้องไห้จะบ่นจะฟูมฟายอะไรก็ปล่อยมันไปประมาณนี้ คือจิตใจเราต้องสำคัญที่สุดทำอะไรก็ได้ให้เราอ่ะสบายใจขึ้นจะฟูมฟายจะเตะโต๊ะ เตะเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่นะขอให้แบบ จิตใจเราดีขึ้น และไม่ต้องคิดถึงมันอีก และ ตัวเราสำคัญที่สุด รักตัวเองให้มากๆมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ